กิโลเมตรหาเมตรจะมีจากมมาจ 7, มเมตรนำมา3าจะได้7000แเมตรเฮกตาร์เมตรเขียนเจ็ดครึ่งห่องเฮกตาร์เมตรนำศูนย์มา20จะได้700เฮกตาร์เมตรมิลลิเมตร เปียนเจ็ดอยู่ของมิลลิเมตรเขียนศูนย์มา30จุดอยู่ของเมตรจะได้ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเมตรเซนติเมตรเขียนเจ็ดอยู่ห้องเซนติเมตรนำมาสองศูนย์จุดอยู่ห้องเมตรจะได้ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเมตรและห้องเดซิเมตรฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง